ายคนขอมาก็คือเลขลับสายเขมร เลขลับสายเขมรเข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะห้างวดติด งวดนี้ถ้าถูกอีกก็เป็นงวดที่หก เบลนำเสนอสองงวด งวดแรกที่นำเสนอเข้าศูนย์หกตรงๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวสามตัวกลับอะค่ะเบลให้อะไรนะ สี่หกสองมันออกสองสี่หก ก็คือสามตัวหมุนหกประตูแล้วก็เขาให้หกหนึ่งนำระวังหกหนึ่งมันไปออกเก่าหนึ่งเนาะเสียดายแค่สั่นเขาบนล่างเลยเก่าหนึ่งสี่หกสามตัวสองตัวแตกทุกประตู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเบล
สวัสดีทุกคนทุกช่องเลยนะคะทุกคนทุกช่องเลยเด้อที่มารับชม เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วทุกคนทุกช่องก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ
ให้ทีมงาน
อ่าแล้วก็ฝาก Facebook ช่องจริงเบลด้วยช่องจริงมีช่องเดียวเท่านั้นนะคะ Facebook นะคะ ชื่อจริงเลยธนาพรพิมพ์ศรีใส่หมวกสีดำใส่เสื้อสีเขียว แต่ว่าเพจปลอมมันก็เอารูปเข้าไปตั้งเป็นโปรไฟล์มันคือกันล่ะแต่ว่าจุดสังเกตว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะคะนี่ขออนุญาตเด้อ จุดสังเกตถ้าเฟซจริงผู้ติดตามจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะขณะนี้ ถ้าต่ำกว่านี้เป็นเฟซปลอมทันทีค่ะไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นถ้าต่ำกว่านี้ปลอมนะคะถ้าเขาใส่หนาเบลนะเฟซใดที่เป็นนาเบลแล้วก็มาแอบอ้างสิก็ให้เบิ่งเอาค่ะแต่ว่าสำหรับทีมงานเพิ่นก็ ช่องของเพิ่นก็บ่ว่ากันค่ะช่องของเพิ่นเพิ่นกันหลายช่องโอ้ยอันนี้ก็ของจริง <laughs> ของจริงค่ะมื้อนี้มาเจอ เอฟ ซี เพราะว่าหลายคนขอมาก็คือเลขลับสายเขมร เลขลับสายเขมรเข้ามาแล้วห้างวดติดนะคะห้างวดติด งวดนี้ถ้าถูกอีกก็เป็นงวดที่หก เบลนำเสนอสองงวด งวดแรกที่นำเสนอเข้าศูนย์หกตรงๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวสามตัวกลับอะค่ะเบลให้อะไรนะ สี่หกสองมันออกสองสี่หก ก็คือสามตัวหมุนหกประตูแล้วก็เขาให้หกหนึ่งนำระวังหกหนึ่งมันไปออกเก่าหนึ่งเนาะเสียดายแค่สั่นเขาบนล่างเลยเก่าหนึ่งสี่หกสามตัวสองตัวแตกทุกประตู วันนี้ก็ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วได้มาปุ๊บก็ปล่อยเลยนะคะไม่ไม่มีกัก เมื่อวานไปเอามาสดสดร้อนๆได้มากลางดึกคือกันกว่าสิกลับมาหอดบ้านก็ดึกดื่นค่ะก็เลยบ่ปล่อยดอกมันเดึกแล้วเพราะละล่อทีมงานมามือเดียวกันดีกว่า
ครับ
ก็เลยเป็นปล่อยมือนี่พร้อมกันเพราะว่ามันเดือกแห้งนะ ก็ได้มาแล้ว เพิ่นฝากบอก ทางเจ้าของที่เพิ่นได้มาเพิ่นฝากบอกว่างวดนี้ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความมั่นอกมั่นใจบ่คืองวดก่อนนี้งวดก่อนเรามั่นใจเด้ วันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมันเป็นกระแสมาก คนจับตา ย่านมันหลุดนะคะว่าตรงๆเลย อยากให้คุณผู้ชมระมัดระวังค่ะระมัดระวังนะคะ ไปหยิบลอตเตอรี่คนละใบสองใบสามใบสี่ใบก็แค่นี้พอค่ะ อย่าไป มั่นใจยังบ่มีบ่มีหยังร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ดอกค่ะ เฮาต้องเผื่อไว้นำเผื่ออกเผื่อใจไว้นำค่ะ พร้อมหรือยังจ้าพร้อมแล้วเตรียมสมุดปากกาจดเลย
เตรียมสมุดปากกานะครับ
เตรียมสมุดปากกาจดนะคะเลขลับสายเขมรงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
กี่งวดแล้วนะครับ ที่เข้ามาเนี่ย
เข้ามาแล้ว ห้างวดติด
ห้างวดติด
ค่ะ
ลับสายเขมร
อ่างวดนี้งวดที่หกนะคะเตรียมตัวจดเลยค่ะ
คือเขาส่งมาให้น้องเบลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลขของน้องเบลใช่ไหม
ไปไปเอาไปเอาเมื่อวานเนี่ยไปเอา
อืมไปเอามา
ไปเอามาแล้วนะคะลับสายเขมรงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวสองชุดเหมือนเดิมนะคะคือหนึ่งศูนย์สาม แล้วก็ห้าสองแปด หนึ่งศูนย์สามแล้วก็ห้าสองแปด ส่วนสองตัวมีศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองแปด ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองแปดค่ะ โชว์ตัวเลขบ่
จำอีกรอบนะครับ
หนึ่งศูนย์สาม ห้าสองแปด หนึ่งศูนย์สาม ห้าสองแปด สองตัวศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองแปด แคปหน้าจอ
วันนี้รู้สึกว่าสิหลายหางกว่าเก่าบ่น้องเบล
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่า ซ้ำเก่าบ่
แม่น
อืม
สามตัวสองชุดสองตัวสามชุดเหมือนเดิม
อ๋อ
เท่าเดิม
เท่าเดิม
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ลับสายเขมร
ระมัดระวังนะคะวันนี้ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ
อย่าซื้อ
ฮะ
งวดที่แล้วสามตัวเนาะ
กดลง กดลงไงมัน เออ
ซูมเอาได้ไป
โอเคได้แล้ว
ได้ไป
ได้แล้ว
เอามันจับออกพี่น้อง แคปหน้าจอเลย เอา
โอเคครับ
โอเค
มาหมุนซ้ายมา
เอาแคปหน้าจอ น้องเบลมากตัวใดก็ได้ยินว่าน้องเบลมากอยู่
กะที่เพิ่นให้ไหลล่ะก็มักน้ำเพิ่นตัวนี้ล่ะหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามชอบหนึ่งศูนย์สามค่ะ ก็ไปตัดเล่นโลด เพราะว่างวดก่อนเห็นว่าถ้าตัดมันก็เข้าสี่หกเดี๋ยวบ่ได้ตัดให้ดิ
น้องเบลมากตัวใดกว่าครับ
เบลชอบหนึ่งศูนย์สามค่ะ
ครับ
ชอบน้ำเพิ่นให้ไหลมานี่แหละเพิ่นกันเน้นหนึ่งศูนย์สาม
โอ้เพิ่นเน้นตัวนี้มันมาครับ
ค่ะ
หนึ่งศูนย์สาม เพิ่นตัดออกมามีจะคู่จากหางครับ
เขาตัดแค่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งกับสองแปดเท่านั้นค่ะ แล้วก็เฮากับเป็ดถ้าเฮาไปตัดเองมันก็ได้แค่หกหางเอง
ครับ
จ้าทันทันจะเรียนหมดทุกชุดเด้เนี่ยมันก็สิเข้า
การพลาดเนาะ
อืมก็เน้นนักเอา ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอากัน
แต่ว่าเพิ่นบ่แยกให้หมด
บ่ค่ะ มันสิเป็นลายโพด มันสิเบิงคือจังลาย
อ๋อ
เฮาเคยใหายซ้ำนี้เฮาก็ซ้ำนี้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอาค่ะ
เพิ่นให้มาตัวใดแน่น้องเดียว
หนึ่งศูนย์สามห้าสองแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์สามสองแปด รับสายเขมร
หนึ่งกคหกแปดเด้อพี่น้อง
รับสายเขมร ครับ
มียัง
เพิ่งตื่นแล้วน้องเบลรู้สึกหงอยๆยังไงไม่รู้ <laughs> มัน
โอ้ยก็มันไม่สดชื่นหรอกมันเหนื่อยมันซีเรียสแล้วมันก็
มันมันซีเรียสมันเครียดใช่ไหม โอ
เหนื่อยใจ
มั้นไม่มั่นใจด้วยไงงวดนี้น่ะก็บอกแล้วไง
วันแนวทางเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดแหละครับผมเนาะ
เออ ไม่มั่นใจนะบอกตรงๆ
โอ้ยถ้า ถ้าถ้าแม่นมันก็รวยกันทั้งประเทศแล้วเนาะอืมมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ไม่เหมือนงวดก่อนเห็นไหมเวพูดยังไงงวดก่อนน่ะ
ครับ
งวดก่อนมั่นใจไหม
อืม
งวดก่อนน่ะมันก็แตกจริงๆแต่งวดนี้น่ะบอกไว้ก่อนนะห้าสิบห้าสิบ
ครับ ห้าสิบห้าสิบนะครับ เอฟซี
อืม
ครับผม เราก็ไม่รู้เนาะมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ
อืม
ก็น้องเบลก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญนะครับผมหาแนวทางมาฝากนะครับ
จ้ะ
อืมเขาก็ส่งมาให้น้องเบลอีกทีนึงนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวก็ได้มาจากเขาไม่ใช่เลขเบลไง
ใช่ ใช่ก็มันแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็เป็นธรรมดาเนาะ
กายาว่ากัน
ครับ